ไหนอะพี่
Hello, motherfucker.
เอ้า พี่
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปที่2ที่ผมถ่ายคลิปนะครับทุกคนคือนะครับตอนนี้ดรีมเมอร์จะกลับบ้านนะครับทุกคนก็ตอนนี้มันอยู่ข้างล่างกันอยู่
อ่า
ใช่เราอยู่ข้างล่างคือแบบว่ามันให้ผมไปส่งที่บ้านนะครับคือที่รังสิตนะทุกคนซึ่งไกลปะ
แกอยู่ 30
30 กว่าโลนะครับไปกลับ60ตอนนี้ก็เวลาเกือบจะตี
อืม
4แล้วนะครับคือผมต้องไปส่งน้อง นะคือแบบตอนแรกอ่ะมันบอกผมว่ามันจะมาอยู่บ้านผมถึงเดือนมีนาเมษาเลยนะครับแล้วคราวนี้มันจะกลับบ้านคือมันอาจจะทิ้งผมไว้ทุกคนมันผิดคำพูด
ใช่
วันนี้ผมเลยจะมาเอาคืนนะทุกคนโดยที่
จัดสักหน่อย
คือแบบผมจะมาแกล้งมันคือนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแกล้งแบบว่าส่งท้ายน้องรัก ส่งน้องรักกลับบ้านเดี๋ยวผมจะเอามันไปทิ้ง ที่วัด แถวรังสิตแถวบ้านมันนะตัวนี้ดิมนี่
ผู้สมรู้ร่วมคิดหมายเลขหนึ่ง
อันนี้ก็ผู้สมรู้ร่วมคิดคนคิดคอนเทนต์นะครับ
แกล้งอีกแล้ว
ก็จะเอาไอ้ดรีมเมอร์ไปทิ้งที่วัด
แกล้งน้องทำไม
ก็ตอนตี 4นะครับทิ้งที่วัดเลยแล้วก็ขับกลับเลย ก็นะครับทุกคนฝากกดไลค์คลิปนี้
ให้ถึง
ฝากกดไลค์คลิปนี้ถึง
ไป
30,000 ไลค์ด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าผมจะมาแกล้งอิ่มอุ่ม
อ๋อ
Channel นะทุกคน
ญี่ปุ่น
โอเคครับเดี๋ยวตัดไปตอนที่อยู่ในรถเลยครับทุกคนเจอกัน
โอเค ไป
ไปพี่
ดีมจะกลับมาหาพี่วันไหนวะพี่ถามจริง
เดี๋ยวอยู่คนเดียวนะ
โอ้เร็วๆนี้แหละผมแค่ไปเรียนเฉย
เดี๋ยวพี่เอากล้องไว้ด้วยนะเผื่อมีถ่ายอะไร
ดีม ไม่ต้องกลับมานะ
อ๋อ
อ้าว
หยอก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 
ทำไมพี่พูดอย่างนั้นนะพี่
พี่มันบอกเราว่ามันจะอยู่กับเรา
เออแล้วอยู่ๆก็ไป
อยู่ดีก็ไปนะคือยังไง
อย่ากลับ ไม่ต้องกลับมาแล้วเด้อไปเลย พูดเล่นพูดเล่น
คือมันจะออกจากแก๊งหัวฟ้าไปพี่ดีม
ใช่เหรอ ไม่พูดปอบ
จัดเลยวะรวบเลย
เอ้ยเกิน
คือมันบอกว่า
ต้อง 50,000ไลค์นะถึงจะกลับมา 50,000 ไลค์นะ
ไม่มัน
อะไรนะ
ต้อง50,000ไลค์นะ
เฮ้ยมันล้อเลียนพี่อ่ะพี่ยอมเหรอมันล้อเลียนพี่อ่ะ
คือไม่มันบอกว่ามันเบื่อพวกเราไปพี่มันไม่อยากอยู่นี่แล้ว
ใช่เหรอ
มันบอกเบื่อเราผมเลยจะไปส่งมันครั้งสุดท้าย
ขอไลค์ถ้าผมบอกว่า dislike ช่องบินเลยนะ
เฮ้ย
มันบอกว่ามันเบื่อเรา มันเบื่อครอบครัวหัวฟ้าแล้วมันจะกลับบ้าน
โอ้โห ดีมพูดแรงเกิน โอ้กันพี่ไม่ไปพี่ไม่ไปส่งนะเองไปส่งเลยแม่ง
ผมแค่พูดเล่นพี่
พี่ผมบอกว่าอยากเอา
นะ พี่จะไปแล้วเหรอ
ไม่ไปพูดจาอย่างเงี้ยไปเลย
โอ้พี่
คือผมว่าสงสารมันอะตี 4แล้วมันก็ไม่มีใครไปส่งมันครับต้องเป็นผมนั่นแหละ
ไออันนี้ดีๆผมไม่ได้อะไรหรอกผมกลับไปเรียน
ไปเรียน
ผมพูดเล่น
กลับไปเรียนกลับไปหาสาวเอาดีๆกูหาสาวแน่นอน
ผมเชื่อข้อนี้
ใช่ครับ
งั้นก็จะไปเรียนก็ตั้งใจเรียนถ้าเกิดว่าเรียนเสร็จก็มาแต่ว่าถ้าเกิดว่าติดสาวหรืออะไรอย่างอื่นก็ อย่ามาเลย
โอ้แรงเกินแรงเเกินแรงเกิน
วันนั้นแม่งยังงอนพี่เลย
เฮ้ยพี่ไม่ต้องเศร้าดิพี่โอ้ยแค่นี้เองไม่เปิดแล้วพี่ชายโอ้จะตี 5แล้วพี่
พี่เฝ้าบ้าน
กูไปส่งมึงไม่พอมึงจะปากหนาอีกนะ
เออ
จะยังไงกู
เออ
ไปนะเอาแล้วพี่ไปไหน
เฝ้าบ้านดิใครจะเฝ้าบ้าน
อ๋อโอเคครับพี่เจอกันนะพี่สวัสดีครับพี่
ยิ้มขับรถดีนะ
ครับพี่
อย่าให้ใครแซงนะเว้ย
ฮะ
อันนี้เป็นเพื่อนใครเนี่ย
พี่ชู
พออ่ะพี่
ท้อเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง
ดีมพี่ถามจริงเหอะ เองไม่คิดถึงพวกพี่เหรอวะ
คิดถึงแต่เปิดไฟหน้ารถก่อน
ติดหญิงแล้วดูออก
คือแบบมึงเห็นหญิงสักพัก
โอ้ยผมไม่ใช่เจ้าชายรังสิตอย่างที่พี่คิดนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
จามเลย
ไอ้แล้วพี่จะไปส่งผมที่ไหนเนี่ย
ก็ส่งที่บ้านแหละพี่จำบ้านเองได้อยู่พี่ก็ไปแถวนั้นบ่อย
อ๋อไม่ทำอะไรอ่ะพี่
ฮะก็ไปส่งมันนั่นแหละไปเที่ยวกับมันบ่อย
อ๋อ
จะอ๋ออะไรวะ
หรือว่าเป็นจุดกลางเต็นท์
อันนี้
กางเต็นท์อะไรวะ ไม่ไหวนะพูดจาแบบเนี้ย
เกินไปนะเกินไปนะ
ที่รัก
มันคือเรื่องจริง
หน่อยดิเธอหาตำแหน่งบ้าน
มี location กันไหมเนี่ยไปเนี่ย
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอขับรถไปส่งมาน้องรักผมก่อนนะครับเดี๋ยวตัดไปตอนที่ เราถึงที่หมายเลยนะครับทุกคนนะ
มืดไงมืดมาก
โอเคดีมปวดท้องใช่ไหม
พี่ขอแวะปั๊มฉี่แป๊บนึงพี่ก็เติมน้ำมันไปก่อนนะพี่นะ
เต็มถังครับพี่ แก๊สโซฮอล์91ครับ
โอ้ไปเยี่ยมไหมมึงพี่
ได้
เยี่ยมไหมมึง
อ๋อ ขับรถ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ดีมันไปเข้าห้องน้ำนะครับอันนี้ผมมาแวะเติมน้ำมันนะทุกคนเดี๋ยวอิมตั้งพิกัดไปวัดแถวแถวนี้ที่แถวรังสิต
รู้เดี๋ยวอิมบอก
แถวบ้านมานะเอาแถวบ้านมานะเคยไปใช่ไหม
ไม่รู้แต่ฐานมันต้องมีวัดแน่นอนแหละเดี๋ยว
โอเคเอาไปวัดแถวนั้นแหละเดี๋ยวเราไปส่งแถวนั้นมันน่าจะรู้จักเพราะว่ามันคนแถวนั้นนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะทำเป็นถามทางอิ่มนะครับแต่ว่าเราคงไม่ได้ถ่ายตอนเดินทางนะทุกคนเดี๋ยวถึงที่วัด เราจะถ่ายอีกทีหนึ่งนะครับโอเคทุกคนไอ้ดีมกลับมาแล้วคือแบบมันแกล้งเรานะทุกคนเดี๋ยวเราจะแกล้งมันคืนแหมเดินมายิ้มมีความสุขแล้วมึงไงสัตว์กลับบ้านอ่ะเฮ้ย ดีม
อะไรพี่
คือแบบว่า
ง่วงว่ะ
เองลงไปดูหลังรถพี่เลยดิพี่ลืมอะไรไว้สักอย่าง
เอ้ายังไม่ถึงอีกเหรอ
ลืมอะไรไว้สักอย่าง คือมันใกล้ถึงแล้วแหละ
ทำไมอ่ะ
ก็ มันลืมมันพี่อะไรมันข้างหลังอ่ะ ลงดูพี่หน่อย
มา ไหนรถมันเป็นไรอ่ะพี่
ไม่รู้ ดูให้หน่อยดูหน่อย เนี่ยดูตรงหลังรถอ่ะ
ไหนอะพี่
Hello motherfucker.
เอ้า พี่
ส่งวัดจริง ดูวัด
ตอนนี้ผมก็ทิ้งมันที่วัดแล้วนะครับนะก็ โทรตามเหรอ
โทรตามพี่ดู
รับเลย ฮัลโหล
ฮัลโหล
กลับเองนะ
โอ้ยเกินไป
เกินไปอะไรมันสมควรแล้วที่เองแบบมาทิ้งพี่อ่ะเข้าใจป่ะ
โอ้ยพี่มันเล่นเกินอันเนี้ยทั้งวัดทั้งเนี่ยคือเยอะเลยพี่ทั้งเวลผมกลัวแล้วเนี่ยพี่
มึงก็เรียกแก๊ปเอามึงก็เรียกแก๊ปหน้าวัดหน้าวัดมีแก๊ปอยู่
โอ้เยี่ยวจะลาดแล้ว เยี่ยวจะลาดแล้วด่วนๆเลย
ไม่เอาพี่ไปแล้วแค่นั้นแหละพี่กลับบ้าน นี่นะ
โอ้เกิน
<laughs> ไปแล้วเจอกันใหม่โอเคปะ
โอ้พี่
รักนะรักนะจุ๊บจุ๊บ
เออได้เออได้เออจบแค่นั้นแหละ
เออโอเค <laughs> โอเคทุกคนอันนี้ก็เป็น คลิปแกล้งเพจไอดีเมอร์นะครับมันมาหลอกเราใช่ไหมแต่มันบอกว่ามันอยู่กับเรายาวๆ
ใช่พี่ ใช่
อันนี้ผมก็พาน้องมาทิ้งที่วัดนะครับก็ถามว่าเดี๋ยวจะกลับไปรับไหม
เอ๊ะเหมือนจะส่งข้อความมาแต่
ผมไม่รับดีกว่าเอาแบบทิ้งมันไปเลยเดี๋ยวมันก็หารถกลับบ้านเองนะครับทุกคนเพราะว่าวัดนี้ก็ใกล้บ้าน
ส่งแล้วไงส่งแล้วไง
มารับหน่อย
มารับหน่อย
โอเคทุกคนนะครับก็วันนี้ก็ใกล้บ้านมันด้วยนะครับทุกคนคือมันเดินไปแป๊บเดียวคงถึงบ้านมันแล้วแหละนะครับก็โอเคผมมาส่งน้ำมันตรงวัดเท่านี้แล้วกันนะครับก็อย่าดราม่านะคลิปนี้พี่แกล้งกันขำๆนะทุกคนโอเคครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดติดตามน้องดีเมอร์ด้วยนะครับน้องรักของผมนะโอเคทุกคนแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายครับ
ใช่
ไปสวัสดีครับพี่ พี่จะไปแล้วเหรอ
ยังไม่ปิดเพลงยังอีกยังอีกยังไม่ปิดเพลง
ถ่ายทำไมถ่ายทำไม
ถ่ายเฉย
ทุกคนครับผมก็นี่นะพี่ทีมไม่ได้ทิ้งผมตรงนั้นนะสรุปเขาก็วนกลับมารับนะถึงเคฟคอนโดนะทุกคนก็คือถึงคอนโดผมเลยนะฮะ
ทำไมต้องโปรโมทเคปด้วย
เอ้ย
เขาจ่ายเหรอ
ตัดชื่อคอนโดออกแล้วกันเนาะ
เฮ้ยหรือว่าแบบชั้นสาวอะชั้นสาว
ถึงตืด
เอ้ยไม่มี
แอบแซบแน่
หรือใช่หรือเปล่าโอเคโอเค
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวรีบมาหาไม่เกิน2 วัน
เอา
นะเดี๋ยวบอกไป
สู้ๆครับทุกคน
ก็ตามนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อน <laughs> ก็เมื่อกี้เนี่ยตี 4นะทุกคน
โอเค
ตี 4แล้ว
เงาละดูออกดูมัน
เธอหาทางกลับบ้านเรา
ป่ะไปกัน